สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive กับผม Valeforu เช่นเคยนะ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเปิดฟรี เปิดกาชาฟรี ถึงทางเพจหลักของไทยจะยังไม่ประกาศมาก็เหอะ แต่ว่ายังไงก็ต้องมาแน่นอนเนาะ ตามไทม์ไลน์ ในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปครับ เรื่องของการดองโลกันเหมือนเดิม ถึงผมจะเคยบอกไปว่าจะไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เหอะ เพราะว่าใจความหลักมันก็เหมือนเดิมอะ เพียงแต่ว่ารอบนี้จะต่างกับรอบก่อนอยู่นิดหน่อยเนาะ อาจจะมีกิจกรรมพิเศษ วอลระดับเซิร์ฟเข้ามาด้วยครับ บวกกับคลิปก่อนๆอ่ะ ก็มีคนเมนเข้ามาถามกันเข้ามาอยู่หลายคนเลยนะ ทั้งคนที่อยากจะให้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือบางคนที่ก็ยังไม่รู้เลยว่าการดองโลคืออะไรก็มี เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ ก็ถือซะว่าทำไว้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็แล้วกันเนาะ เผื่อมีผู้เล่นใหม่ที่สนใจเข้ามาเล่นเกมนี้ จะได้เป็นประโยชน์ เอาจริงๆผมอยากจะทำคลิปเซนโยของฮัตสึเนะซัมเมอร์มากกว่า แต่ว่าเวลาไม่เหลือละ เดี๋ยวต้องทำคลิปของจิกะซัมเมอร์อีก ยังไงก็ไม่ทันแน่นอน แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ทำคลิปจัดอันดับความน่าเปิดของกาชาช่วง 2-3 เดือนนี้ไปแล้วใช่ไหมก็ตามนั้นเลย ใครที่เป็นสาย arena ครับ เปิดไปคุ้มแน่นอนนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมค่อยกลับมาทำทีหลังก็แล้วกัน โอเค มาเริ่มกันเลย เรื่องแรก จากที่มีคนถามเข้ามาว่าการดองโลคืออะไร การดองโลคือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ในตอนที่มีกิจกรรมเปิดกาชาฟรีเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมรอบนี้ครับ จะมีให้คุณเปิดกาชาฟรีได้สูงสุดถึง 170 โล ซึ่งคนที่เล่นตามปกติล็อกอินเข้าเกมทุกวันก็จะได้เปิดกาชาฟรีครับ วันละ 10 โลนะ เป็นระยะเวลา 17 วัน รวมกันเป็น 170 โล แต่สำหรับการดองโลคือการที่เราเลือกที่จะไม่ล็อกอินเข้าเกม เพื่อเก็บจำนวนโลฟรีนั้นมาเปิดในรวดเดียว อย่างในรอบนี้สูงสุดก็คือ 170 โลเนาะ คุณสามารถเปิดฟรีรวดเดียวครับ 170 โลได้ โดยแลกกับการไม่ล็อกอินเข้าเกมเลย เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 17 วัน เพื่อที่คุณจะได้เปิดตู้ที่คุณต้องการ170 โลในวันเดียว แทนที่ปกติคุณต้องล็อกอินเข้าเกมทุกวัน เปิดฟรีได้แค่วันละ 10 โล พอเข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามเอาก็แล้วกัน อย่างที่บอกว่าตอนนี้ทางเพจหลักยังไม่ได้ประกาศตัวของกิจกรรมออกมา จำนวนวันแล้วก็ระยะเวลาก็เลยยังไม่ชัวร์ คือตอนแรกผมกะว่าจะรอประกาศ คิดว่าประกาศอาจจะมาเร็วก็ได้ <laughs> แต่ว่าก็มาถึงวันสุดท้ายละประกาศก็ยังไม่ออกมาเนาะ ถ้าอ้างอิงจากในอดีตก็คิดว่าประกาศน่าจะออกมาช่วงเย็นๆครับ ซึ่งผมก็น่าจะทำคลิปไม่ทันแน่นอน ถ้าเป็นแบบนั้น เพราะว่าจะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะที่เราจะเริ่มดองโลละ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงมาจากเซิร์ฟญี่ปุ่นทั้งหมดนะ ของเซิร์ฟไทยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีหลังได้ครับ ขอให้ไปเช็คจากทางเพจหลักเพื่อความแน่นอนอีกทีนะ สำหรับคนที่เลือกจะดองโล อย่างแรกเลยกฎเหล็กที่สำคัญก็คือ ห้ามล็อกอินเข้าเกมเด็ดขาดครับ เริ่มตั้งแต่ก่อนตี 5ของวันที่ 8 ธันวาคม ถ้าจะให้ดีก็คือในคืนวันที่ 7หรือก็คือวันนี้หลังจากที่เราเผา stamina เคลียร์ mission รายวันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มงดล็อกอินเข้าเกมได้เลย จะเอาไอคอนของตัวเกมไปซ่อนหรือว่าจะลบทิ้งก็ได้ แล้วแต่เผื่อว่าใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะเผลอกดล็อกอินเข้าเกมเนาะกันเอาไว้ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็เลือกได้เลยนะว่าคุณอยากจะกลับมาล็อกอินเข้าเกมวันไหน ยกตัวอย่างเช่นผมเริ่มดองโลครับ ไม่ได้เข้าเกมเลยตั้งแต่วันที่ 8 กลับมาเข้าเกมอีกที่ในวันที่ 18 สมมุตินะในวันนั้นครับ ผมจะได้เปิดฟรีรวดเดียวถึง 110 โล หลังจากนั้นวันที่เหลือผมก็ต้องล็อกอินเข้าเกมทุกวันครับ เพื่อเปิดฟรีวันละ 10 โลนะ เป็นระยะเวลา 6 วันก็จะครบ 170 โล แบบนี้เป็นต้น ซึ่งระยะเวลาของกิจกรรมถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟญี่ปุ่นจะอยู่ได้นานถึงประมาณ 47 วันเลย ถ้าตีเป็นเวลาของไทยก็คือตั้งแต่ตี 5ของวันที่ 8 ธันวาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 23 หรือ 24 มกราคม หมายความว่าคุณสามารถที่จะเลือกไม่ล็อกอินเข้าเกมได้นานมากกว่า 17 วันนะ เพื่อเก็บโลเนี่ยไว้เปิดตู้เก่งๆ ตัวที่คุณต้องการ อย่างเช่นเคลจิต้าก็ได้แต่ว่าสูงสุดที่เปิดได้ก็คือ 170 โลเท่านั้นนะ โอเค ถ้างั้นมาดูกันดีกว่าว่าภายใน 47 วันเนี้ยจะมีตู้ของใครบ้างที่เราสามารถเก็บโลเอาไว้เปิดฟรีได้ ตอนนี้ครับในวันที่ 8 ธันวานะ ตั้งแต่ตี 5จนถึง 11 โมง จะยังเป็นตู้ของฮัตสึเนะซัมเมอร์อยู่ แล้วก็ตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปครับ ถึงจะเปลี่ยนมาเป็นตู้ของจิกะซัมเมอร์นะ ต่อไปวันที่ 16 ธันวาครับ จะเป็นตู้ rerun ของคกพิธีการนะ เป็นตัว limit แล้วก็วันที่ 24 ธันวาคม ก็จะเป็นตู้ของ Princess Fate ครับ ชิโอริคู่กับฮัตสึเนะหลายคนก็น่าจะเล็งเปิดตู้นี้กันอยู่เนาะ เพราะว่า3 rate การออก 3 ดาวเพิ่มเป็น 2 เท่า แล้วก็จะมีพวกตัว limit ปิ้นเก่าๆ อย่างเนเนกะ มุยมิ คิสซิน่า ลาบาริสต้าของ Princess ที่สามารถลุ้นหลุด rate จากตู้นี้ได้นะ หรือไม่ก็เก็บการันตีครับ ไปจนถึง 200 โลก็จะแลกตัวได้ 1 ตัวเนาะ ตัวต่อไปวันที่ 27 ธันวาครับ จะเป็นตู้ของมิสกิโอเอโดะนะ ตัวละครธรรมดา แล้วก็วันที่ 2 มกราครับ จะเป็นตู้ rerun นะ ของอาคาริ แล้วก็โยริแองเจิล เป็นตู้ไพส์กาชา ตู้หา rate ที่จะมาพร้อมกับเซนโย แล้วก็ในวันที่ 7 มกราครับ จะเป็นตู้ของยูกิโอเอโดะนะ ตัวละครธรรมดา แล้วก็วันที่ 12 มกราครับ อีกหนึ่งตัวที่โคตรจะดีนะ เคลจิต้า ตัว limit จนถึง 18 มกรา อ่ะ ของวันที่ 18 จะเป็น rerun นะของมาโฮซัมเมอร์เป็นตู้ไพส์กาชา แต่ไม่หา rate ครับ rate ของมาโฮตัวเต็มนะ ตัว limit แล้วก็เหมือนกันนะ วันที่ 18 มกราก็คือเป็นตู้ที่เข้าพร้อมกัน ตู้ rerun ของ มิสกิกับชิโนบุฮาโลวีนเป็นตู้หา rate ครับ คิดว่าตัวของกิจกรรมนะเปิดฟรีน่าจะมาจบที่ตู้นี้เนาะ โอเค สรุป ข้อดีของการดองโลก็คือทำให้คุณสามารถที่จะเปิดฟรีครับ ตู้ที่คุณต้องการได้ในรวดเดียวถึง 170 โลเลยเช่น คุณไม่อยากจะเปิดตู้ของจิกะซัมเมอร์ไม่อยากจะเปิดโคกวิธีการ อยากจะเก็บ 170 โลเนี่ยไปลงตู้ของ Princess Fest แบบเน้นๆ เสียแค่อีก 30 โลครับ ก็สามารถไปถึงการันตีได้แล้วนะ ช่วยให้คนที่มีเพชรเหลือน้อยหรือว่าเพชรไม่พอการันตีได้เป็นอย่างดี ส่วนข้อเสียก็แน่นอนแลกกับการที่คุณไม่ได้ login มาเป็นเวลานานนะทำให้เสียทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะพอสมควร มาดูว่าเสียอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือจะเสีย stamina ครับ ที่จะได้ 240 นะต่อวัน บวกกับ mission ของรายวันอีก 200 แล้วก็กดไลค์อีก 10 ก็จะเป็น 450 ต่อวัน อันนี้ไม่นับรวมจาก stamina ที่ได้จากคิวเฮานะเพราะว่าอันนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเข้ากล่องจดหมายเอง ถ้าผ่านไปประมาณ 4-5 วันใช่ไหม รวมกันเป็นทั้งหมดครับ 17 วันก็น่าจะตกประมาณ 7,650 stamina เลยที่จะเสียไป ต่อไปเสีย login โบนัสรายวันครับ ก็คือจะเสียเพชรเนาะแล้วก็เสียพวกตั๋วตามนี้เลย อันนี้ผมยังไม่ได้นับรวมใน arena นะ ใน arena ถ้าใครที่อันดับสูงกว่า 50 อ่ะ เราจะได้เพชรประมาณ 200 บวกต่อวันเลยใช่ป่ะ2 stamina เนาะ Princess Arena กับ arena ธรรมดาเราก็เสียอันดับตรงนั้นอีก ต่อไปเพชรที่ได้จากกิจกรรม rerun ครับมิสโตะซัมเมอร์เยล รวมด่าน normal ใช่ไหม15 ด่าน ด่าน hard จาก mission จากการเปิดกล่อง แล้วก็การฆ่าบอส จะตกอยู่ที่ประมาณ 2,730 ถึง 2,850 เพชร แล้วก็เพชรที่ได้จาก clan ครับประจำเดือน อันนี้คือในกรณีที่คนโดนเตะนะ ผมคิดว่าขั้นต่ำทุก clan น่าจะได้เพชรอย่างน้อย 3,000 อยู่แล้วแน่นอนเนาะ ส่วนอีก 480 อันนี้จะได้จากการฆ่าบอสในรอบแรก แต่คิดว่า clan ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะเตะมั้งนะถ้าคุยกัน แล้วก็กิจกรรมพิเศษครับ Legion War กิจกรรมระดับเซิร์ฟที่ให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์มาช่วยกันตีบอส โดยจะมีบอสอยู่ 4 ตัวก็คือรันฟ้า มิโซระ คาริสะ แล้วก็อาโซ โดยบอสแต่ละตัวถ้าเราฆ่าได้ก็จะได้เพชร 4,000 ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบทุกคนช่วยกันตีนะ ยังไงก็ได้เพชรแน่นอน 4,000 ส่วนบอสตัวสุดท้ายครับเซน อันนี้เราสามารถตีทีหลังได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านไปตีในเนื้อเรื่อง story เนาะ แล้วก็เพชรจากหอคอยลูน่าครับ ชั้นทางเดินสำรวจนะที่จะมาเดือนละ 1 ครั้งเนาะ อันนี้ 100 เพชร ต่อไปเสีย EXP ครับจาก mission นะ แล้วก็ stamina ที่เราไม่ได้ใช้ประมาณ 15,640 อันนี้สามารถคิดเป็น Master Coin ได้ด้วยนะ เพราะว่า EXP เราเอามาอัพเลเวลใช่ไหม3เลเวลที่เพิ่มขึ้นมาใหม่จาก cap ซึ่งถ้าเราเพิ่มเลเวลได้เร็วก็จะได้ Master Coin เร็วขึ้น ต่อไป Dungeon Coin ครับ จาก Dungeon Extreme 4 นะ คิดเป็น 3,900 ต่อวัน โดยรวมทั้งหมดก็จะตกประมาณ 66,000 ต่อไปครับ mana จาก mission เนาะ quest ค้นหา แล้วก็ dungeon ตกอยู่ที่ประมาณ 12 ล้าน mana อันนี้ไม่ได้นับรวมจาก stamina ที่เราจะใช้นะ ก็คือใครที่เอาไปลงด่าน normal ด่าน hard ด่านอะไรพวกเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้คิด คือถ้าคิดอ่ะก็น่าจะเกินพันล้านได้เลยนะ mana ที่เราจะเสียไป ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นอะไรที่ยิบย่อยนะ อย่างเช่นกาชา normal ที่เปิดได้ 2 ครั้งต่อวัน ในกิจกรรม rerun เศษของมิซาโตะซัมเมอร์กับอายาเนะเนาะที่ได้จากการเปิดกล่องนะ รวมถึงไอเทมครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษเกลือ mana หรือว่าของสวมใส่ แล้วก็เศษที่ได้จากวันเกิดของตัวละครอีก สำหรับเดือนธันวาครับ ในวันที่ 12 นะ เศษของซึซึเมะเนาะ10 เศษ เศษของเชฟฟี่อีก 10 ชิโนโบะครับวันที่ 22 เนาะฮัตสึเนะครับวันที่ 24 แล้วก็ใครที่ดองเกิน 17 วันนะ เลยมาถึงเดือนมกราก็จะมีเศษของลินอีกในวันที่ 1 วันที่ 3 เศษของมิซากิครับ วันที่ 12 เศษของเล วันที่ 23 พุดดิ้งเนาะ แล้วก็วันที่ 24 โนโซมิ แล้วก็ถ้าอ้างอิงจากตามเซิร์ฟญี่ปุ่นครับ ในช่วงของกิจกรรมนี้จะมีตู้การันตี limit มาให้เปิดด้วยก็คือเปิดแล้วจะสุ่มตัว limit มาให้คุณแบบ 100% ครับ 1 ตัว แต่จะสามารถเปิดได้แค่ 1 คนต่อ 1 ครั้งเท่านั้น รู้สึกว่าอันนี้ต้องใช้เพชรเติมในการเปิดนะ 1,500 เพชร เมื่อก่อนผมก็เคยทำคลิปไว้อยู่เนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็แล้วกัน ถ้าใครที่อยากดู กับอีกการครับ จะมีตั๋วจับมือมาให้ซื้อด้วย ก็คือเราสามารถเลือกตัวละคร 3 ดาวที่เราต้องการได้เลย 1 ตัวนะ พร้อมกับเศษของตัวละครนั้นอีก 100 เศษ ถ้าผมจะไม่ผิดราคาของตั๋วอันเนี้ยรอบก่อนจะอยู่ที่ประมาณ 699 หรือ 799 นี่แหละ จำไม่ได้ละ ถ้าจะถามว่าดองโลดีหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่ตัวคุณเลยครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ซึ่งถ้าสำหรับตัวผมนะ ผมไม่เคยดองโลอยู่ละ ID หลักนะ ID หลักผมไม่เคยดองโล เพราะว่าอย่างที่เห็นครับ ทรัพยากรที่เสียไปอ่ะ มันค่อนข้างเยอะเลยนะ ไหนจะวันที่ 8 นี้ใช่ไหม แผนที่ด่าน 49 ก็จะมาพร้อมกับไอเทมใหม่ครับ อาวุธช่องสุดท้ายของแรง 21 นะ ทำให้อัพขึ้นเป็นแรง 22 ได้ ทำให้แรงโบนัสครับ ขยับขึ้นมาจากแรง 20 เป็นแรง 21 ก็คือแรง 20 จะไม่ได้แรงโบนัสละ ทำให้เราต้องฟาร์มของขยับขึ้นมาทั้งหมดเลย ตัวละครที่สำคัญสำคัญอ่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ login เข้าหลายๆวันก็เสียโอกาสนี้ไปอีก โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมขอตัว <laughs> รีบไปทำคลิปของจิกาซัมเมอร์ก่อน ไม่รู้ว่าจะทันพรุ่งนี้ไหม